เพื่อนๆ ตั้งแต่เราออกคลิปทองหลางน้ำก้านแดง มีหนาม ซึ่งเป็นพืชมหัศจรรย์ที่เขาเป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่นมต้นไม้ในสวนเราเนาะโดยเฉพาะต้นทุเรียนเพื่อนๆ ก็มีคนมาถามกับเราว่าเราซื้อที่ไหน ปลูกยังไง ปลูกแบบไหน เราซื้อจากสวนทุเรียนของอาจารย์ชัดเจนนะเพื่อนๆอยู่ปากช่อง อาจารย์ขายถูก แล้วก็ส่งมานี่แบบดีเยี่ยมเลย ต้นไม้สุขภาพดี หลายๆคนยังไม่รู้จักทองหลางน้ำก้านแดงมีหนาม ซึ่งใบมันเราก็เอาไปกินกับเมี่ยงคำแหละเพื่อนๆ คนที่จะปลูกไปเป็นพี่เลี้ยงทุเรียนเป็นแม่นมทุเรียนหรือต้นไม้ในสวน ให้หาซื้อทองหลางน้ำก้านแดงแบบมีหนามเหมือนแบบนี้นะเพื่อนๆ อันนี้แบบกิ่งตอนนะ แล้วก็ทำไมต้องเป็นทองหลางน้ำก้านแดงแบบมีหนาม เพราะว่ารากเขาน่ะจะมีปม คอยหาอาหารคอยส่งอาหาร ให้ต้นไม้ต่างๆในสวนช่วยรดน้ำพรวนดิน เพราะว่าเขาจะเก็บกักน้ำใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็หน้าแล้งนี่เราไม่ต้องกลัวน้ำ เราไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้เราจะตายเลย เพราะว่ารากทองหลางไปถึงไหน เขาจะส่งน้ำส่งอาหารต้นไม้ในสวนเนาะ แล้วก็ใบมันนะเพื่อนๆ เขาจะช่วยล่อแมลง แมลงมากินเนี่ย แมลงจะชอบมากินใบทองหลาง เขาจะไม่ไปกินใบต้นไม้ใบทุเรียนใบอื่นๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ใบเขาสามารถเอามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ในการช่วยเป็นฮอร์โมนในการดูแลใบทุเรียน ใบต้นไม้แล้วก็พวกรากพวกต่างๆในพื้นดินเนาะ แล้วก็เขาจะช่วยในเรื่องอะไร ใบสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาล จะมีธาตุ NPK ครบเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อปุ๋ย แรกๆเราลงทุนแค่ซื้อต้นทองหลางมาปลูกในสวนให้เยอะๆเพื่อนๆ พอใบเขาร่วงหล่นเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วก็พวกหญ้าพวกอะไรที่อยู่ในดินน่ะ เขาจะเป็นหญ้าที่ช่วยในการคุมดินที่จะไม่เป็นอันตรายต่อพืชนะเพื่อนๆ คลิปนี้ยายมองพูดถึงสรรพคุณของทองหลางยังไม่หมดนะ แต่คลิปมันยาวเอาไว้แค่นี้ก่อน แต่ขอให้รู้ไว้ด้วยว่าเกษตรกรเราอย่าหาเงินไปซื้อปุ๋ย อย่าเอาเงินไปให้นายทุน เราจะต้อง ดูแลตัวเองทำตัวเป็นเกษตรกรพึ่งพาตัวเอง แล้วเราอย่าอยู่กับสารเคมีนะเพื่อนๆ ต้นไม้เขาก็ไม่ค่อยชอบสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงนะเพื่อนๆ เราจะต้องคืนความอุดมสมบูรณ์ให้ผืนดินของเรา เพราะผืนดินของเราเป็นแม่พระธรณี เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะเพื่อนๆ เริ่มตอนนี้ก็ยังไม่สาย